สวัสดีค่ะคุณปูนา ดิฉันพยาบาลชื่อโรสนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบการให้พยาบาลทางไกลให้คำแนะนำกับคุณปูนา เรื่องการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพยาบาล ฉันดีใจมากเลยนะคะที่วันนี้คุณพยาบาลสละเวลามาให้คำแนะนำกับดิฉันนะคะ
ก่อนแนะนำวิธีการตรวจนั้นดิฉันอยากแจ้งให้ทราบว่าการตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยตัวเองนั้นเป็นการช่วยให้ตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มต้นได้ช่วยให้ไม่ลุกลามไปยังอวัยวะอื่นและสามารถรักษาให้หายได้
จริงเหรอคะ ดิฉันจะปฏิบัติตามคุณพยาบาลทุกอย่างค่ะ แนะนำต่อได้เลยค่ะ
คุณปูนาทราบไหมคะควรตรวจเต้านมเมื่อไหร่และบ่อยแค่ไหน
เอ่อ พอจะแนะนำเป็นข้อๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะมีข้อดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ตรวจเต้านมด้วยตัวเองอย่างน้อยเดือนละครั้งเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สอง ตรวจเต้านมด้วยแพทย์เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ควรรับการตรวจทุก สาม ปี และหลังอายุ สี่สิบ ควรได้รับการตรวจทุกปี หรือผู้มีแนวโน้มมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้ง่ายควรตรวจทุก หก เดือน สาม ควรทำแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ในช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี หนึ่งครั้งหลังจากอายุ สี่สิบ เป็นต้นไปควรทำทุก หนึ่งถึงสอง ปี สี่ ในผู้มีประวัติสายตรงเป็นมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งรังไข่ ควรเริ่มทำการตรวจตั้งแต่อายุญาติเป็นแล้วลบออก ห้า ปี ห้า ในรายที่มีความเสี่ยงสูงหรือเต้านมที่มีความหนาแน่นมาก ควรตรวจด้วยวิธี เอ็ม อาร์ ไอ จะพบมะเร็งได้มากกว่าที่อื่นๆ
รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยค่ะ
เข้าใจมากขึ้นไหมคะ ดิฉันคิดว่าการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองก่อนเป็นเรื่องสำคัญว่าควรทำยังไงบ้าง ซึ่งการตรวจเต้านมด้วยตัวเองควรเริ่มต้นดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ตรวจประจำทุกๆเดือนค่ะ สอง ตรวจหลังจากมีประจำเดือนมา สามถึงสิบ วัน นับจากวันแรกของการมีประจำเดือน สาม ตรวจวันเดียวกันของทุกเดือนถ้าคุณหมดประจำเดือนแล้ว สี่ ใช้เทคนิคหลากหลาย วิธีการส่วนใหญ่ก็คือการดูและคลำเรียนรู้จากสื่อโซเชียลได้ แต่เทคนิคของการดูและคลำที่ใช้กันบ่อยๆนั้นก็คือ สามนิ้ว สามสัมผัส สกัดมะเร็งเต้านม เดี๋ยวพยาบาลจะอธิบายอีกครั้งพร้อมกับภาพประกอบนะคะ
รับทราบค่ะ
คุณปูนาลองทำตามที่แนะนำได้เลยนะคะ ห้า วิธีการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเอง หนึ่ง ยืนหน้ากระจกแล้วดูที่เต้านมทั้งสองข้าง สังเกตขนาดรูปร่างสีผิวตรงตำแหน่งเต้านมและหัวนม เป็นอย่างไรและเทียบกับภาพการเปลี่ยนแปลงกับเดือนก่อน สอง หลังจากนั้นให้ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้าง และดูที่เต้านมอีกครั้ง ค่อยๆหมุนตัวช้าๆเพื่อจะดูบริเวณเต้านมด้านข้างของเต้านม สาม มือเท้าเอวแล้วโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย ดูการเปลี่ยนแปลงซ้ำอีกครั้ง สี่ ใช้นิ้วมือบีบหัวนมเบาๆ ดูว่ามีเลือดหนองหรือน้ำไหลออกมาจากหัวนมหรือไม่ ต่อไปนะคะ ห้า เริ่มคลำเต้านมให้คลำตั้งแต่กระดูกไหปลาร้าลงมา ใช้มือซ้ายคลำเต้านมข้างขวา ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางทั้งสามนิ้ว ค่อยๆกดลงบริเวณผิวหนังเบาๆ และกดแรงขึ้นจนกระทั่งสัมผัสกระดูกซี่โครง และคลำเต้านมให้ทั่วทิศทาง การคลำทำกันได้สามแบบ สิ่งที่สำคัญคือการคลำให้ทั่วบริเวณเต้านม และบริเวณรักแร้ใต้วงแขน หลังจากนั้นให้คลำอีกข้างแบบเดียวกัน หก เมื่อเสร็จจากการคลำในท่ายืนแล้ว ให้เปลี่ยนเป็นคลำในท่านอน ใช้หมอนหนุนไหล่ข้างที่คลำ และทำซ้ำเหมือนท่ายืน คุณปูนาพอทำตามได้ไหมคะ คุณลองตรวจด้วยตัวเอง ขนาดคุณตรวจคุณส่งภาพวิดีโอคอลขนาดตรวจเต้านมตัวเองมาให้ดูด้วยนะคะ
ได้ค่ะ จะฝึกทำและส่งภาพขณะตรวจเต้านมให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ตอนคุณปูนาตรวจเต้านมด้วยตัวเองพบความผิดปกติตรงไหนบ้างไหมคะ
ยังไม่พบก้อนผิดปกติค่ะ จะลองตรวจเป็นระยะระยะนะคะ
ความวิตกกังวลของคุณปูนาลดลงบ้างไหมคะ
ความวิตกกังวลลดลงมากเลยล่ะค่ะ คุณพยาบาลมีคำแนะนำเพิ่มอีกไหมคะ ชอบมากเลยล่ะค่ะ
ดิฉันขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เมื่อพบความผิดปกติดังต่อไปนี้ให้ไปพบแพทย์ได้เลย ก้อนเนื้อเต้านมหนากว่าปกติ ผิวหนังแดงร้อน รูขุมขนใหญ่ขึ้นเหมือนผิวส้ม ผิวหนังบุ๋มหรือมีการหดรั้ง มีการนูนของผิว ปวดกว่าปกติ คันมีผื่นบริเวณหัวนม และมีรอยหัวนมบุ๋ม การชี้ของหัวนมเปลี่ยนทิศทาง เลือดไหลจากหัวนม มีแผลที่หายยากของเต้านมหรือหัวนมค่ะ
ไม่พบความผิดปกติเลยนะคะ
หวังว่าวันนี้คุณปูนาจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะ มีคำถามอื่นๆอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
คุณปูนาฝึกตรวจเต้านมด้วยตัวเองร่วมกับการลดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆด้วยนะคะ เช่นการบริโภคอาหารอย่างเหมาะสม การออกกำลังกาย และอื่น
ได้เลยค่ะ
ๆ ครั้งต่อไปจะให้คุณปูนาทบทวนและสาธิตย้อนกลับให้กับดิฉันดูด้วยนะคะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ